สวัสดีค่ะ วันนี้จ๊ะจ๋าพามาดูควายนะคะ นี่ อยู่ด้านหลังนะคะ เป็นไง โอ้โหสภาพสวยกันทุกตัวเลยค่ะ สวยงามมากตื่นเช้ามาทาแป้งโอ้โหสุดยอดมาก ยุงไม่กล้ากัดเลย เดี๋ยวพาไปดูควายนะคะ สภาพดูดีมาก
ทาแป้งสวยทุกตัว
ทาแป้งสวยทุกตัวตื่นเช้ามาทาแป้งเลย ล้างหน้าแปรงฟันอย่างดี ว้าว
ว้า
ตื่นนอนหรือยัง พวกเธอตื่นนอนกันหรือยังเนี่ย ทาแป้งสวยกันทุกตัวเลยทุกคน ดูที่นอนเขา ว้าว
เบาะอย่างนิ่ม
ยุงไม่กัดแน่ ๆ
เบาะอย่างนิ่ม
ขายใครจะคนดอกบอกคนปีต่อปี
อืม
อืม ออกลูกปีต่อปี
พอออกปีนี้แหละก็ถ้าเดือนที่สองนี่มันออกก็เดือนที่สองปีหน้ามันจะออกอีกฉันก็
อืม
มันทิ้งลูกสามเดือนมันก็ทับ
อืม
อืม
โอ้ทิ้งลูกสามเดือนทับ
มัน
อืม
บดเขาไม่ได้ไม่ชอบไม่ชอบยุงไม่คนบดไม่ชอบยุงก็คนยาก
อืม
บอกบอกตรงๆเลยแหละอันนี้
บอกตรงๆง่ายๆให้เขาเอาก็เอาเขาไม่เอาแล้วก็เลี้ยงของเขา
ไม่ให้ใครมาพูดได้ต่อได้ว่าได้แต่ว่า
อืม
พูดตรงๆไปเลย <laughs> บอกตรงๆไปเลยแล้ววันนี้
วันนั้นเขาไม่ซื้อ
อืม
บ้านไหนจะลงมาซื้อสามคน
หลังมันพุ่มดีว่ามันก็จะทองเนาะอืม
สไลด์จะขายวะ
อืม
ได้ตัวละห้าหมื่นก็ขายบอกกันในตัวปูเนาะ
เออ
อืม
มันก็ว่าห้าหมื่นก็ก็ขายตลาดไม่ถึง
เออ
ไม่ถึงก็ไม่ว่าก็ให้ไปไม่ได้จำใจเนาะก็เท่ากับหนุ่มก็สาวเนาะไปเลือดไปหาเรียกเอาเถอะก็บอกเขางั้นนะเนาะพอใจซื้อก็เอาไม่พอใจ
<laughs> เออเออ
อืม
ซื้อก็ไป ก็ไม่ได้จำใจให้เอาก็บอกงั้นไง
เออ โอ้ฉันจะอ้อนยาหลังบ้านฉันดอกฉัน
มันมันใหญ่ไปนามก็ใหญ่ไปเรื่อยๆไปเอาบ้านนี่เด้นะบ้านโน้นหน่อยพอใหญ่ให้ยักโตแนวงั้นเอาไปทำไม ผมจะเอาไปกินยาป้องนี่ที่ยาขนนี่ตามบ่อผมแม่ยาโลกโลก
กะ ฉันที่เอาไปกินน่ะล่ะหลังโรงสีลุงหลองอะนะอย่ามันงามโพด
ถามนะโคเมื่อกี้ดอก ว่าพะใหญ่แกยี่มีขายไหมโอ้ยไปหาแกเอาว่างั้น
ตัด
ฉันก็มาเลยดิ
ตัดทิ้งไว้ถ้ามันยาวหลายตัด ตัดอย่าไปหามันยาวพอเคียงหัวเข่าเองก็ตัดไตหัวเข่าก็ตัด
อืม
ถ้ายาวไปแล้วมันจะเป็นต้นแข็งแล้วมันจะไม่กินแล้วมันลาดยาก
เจียวเดโปรแกรมเจียว
อืมเกี่ยวเอาเดเกี่ยวมาให้ทุกวันเดใหญ่
บ้านนนคือการให้บ้าน
อีสายเกี่ยวเอา
ไอ้
ข้าหนาวลงไปยำมันก็จีนั่น
ย่ำควายย่ำมันก็เหยียบจมดินเนี่ยเนาะ
เออ เจียวเอา ที่ไหนยาใหญ่งัวฉันดูเขาฉันไม่รู้ตัว
นี่เด้มีตัวนี้
สีสีขึ้นมาเถอะ สีขึ้นมาเถอะพะใหญ่
มันขึ้นมาทำไมหรอกปีนไปมันไปเราก็กลับขึ้นก็เก่าดิ
ตัวนี้
เออนี่แหละ
โอ
นี่แห้ละ
ก็ตัวนี้เนาะ
นี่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 
อืม
คู่นี้
ตัวหนึ่งคู่นี้แหละ
สองตัว
เออท้องแล้ววะท้องเลย
แค่นี้แหละ
เอาหัวควายน่ะมันมีตัวผู้หลายมันทับไว้
จักปี
อืม
จักปีใหญ่
อ้าว
ที่ได้ว่าสามปีนี่
สามปีนั่นเดียว
สามปีบะเนาะ
เออ
อืม
เออ
คุยกับสามปีสี่ปีเนี่ย
อืมควายสะ เจ้าก่อนน่ะสี่ปีห้าปีสี่
อืม
อืม
ปี
อืม
เดี๋ยวนี้แม่ลูกไอ้
อืม
นั่นแหละ
ตัวผู้มันมาก
ตัวเดินนั่นแหละ ตัวนั่นแต่ตัวนี้แหละไม่ยายเนี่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 ย
เออแต่นั่นแหละ เออ ตัวผู้อืมลูกเคยคนคนเก่นอยู่คนเก่นอืม
ขอนแก่น อืม
ที่เขามาทำทางสมัยอยู่กับหาดนี่นี่น่ะมาทับไม่ครูมาอยู่นี่นี่
เออ อืม
อยู่คนเก่น
นี่นะ
อืม
อืม
แล้วก็มีพี่มีน้องสามคน
แม่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ ใช่
เขามีพี่น้องสามคนไอ้
ฉันก็จำไม่ได้ดอกถามแม่
ฉันดู
ตัวนี้
ฉันเหรอ
เขาดู
ไอ้ตัวนี้คือไอ้ตัวนี้คือ เอาเองไปล้านที่นึงไม่ใช่นี่นี่น่ะ
อ้าวเราก็จับควายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้จ้าจ๋าได้ควายไปสองตัวนะคะ คุณตาแบ่งให้ ก็จับขึ้นรถเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะไปส่งที่บ้านนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องให้ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ มือใหม่หัดเลี้ยงควายค่ะ ขอบคุณค่ะ